ตอนไต่ rank พลางๆเลยก็แล้วกันนะฮะอือจะมาลุยกันดีกว่า รอบนี้จะได้เล่นตัวไหนเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะฮะ อืม น้ำพร้อม อืม fresh เมื่อเช้าเมื่อเช้ากินข้าวหมกเนื้อ อินเดียมาเรียบร้อยนะฮะ รอบนี้มี Dodge Crit เอช พี แล้วก็ Rekt ที่โดนแบน ผมสามารถเล่นเจ้า Spirit ได้แล้วก็ Healing เอา Spirit Healing เอาคุณพี่ Jungle Prophet อ่าโอเค เพิ่งซื้อมานะรู้สึกว่าประมาณ สามร้อย ใช่ไหมตัวละครตัวนี้จะเด่นในด้าน Spirit นะฮะ จะเด่นในเรื่อง Spirit เอาเงินมาใช้ก่อนเลย ตัวนี้เป็นตัวละครประมาณกลางเกมถึงเกือบเกือบ late game นะฮะ ฉะนั้นช่วงต้นเกมเราประคองเลือดกันก่อน แล้วก็จะเหลือตังไว้ประมาณ ห้าร้อย เอาดอกเบี้ยนะ ตัวนี้รู้สึกว่าจะเล่นเป็น Spirit Healing กับพวก Spirit พิษพวกนี้นะ Spirit Control แล้วก็เอาเป็น เอาเป็นเอา Refresh Spirit พิษ แล้วก็ เอา Shield Strike ติดไว้อันนึง Refresh Spirit Con Spirit Anti Spirit Anti แล้วก็ Inflict Wound โอเค แล้วก็เก็บตังค์ครับผม ตรงนี้ผมยังเล่นไม่เป็นนะฮะ เห็นว่า passive ของมันก็คือทำให้ Spirit ถึกขึ้น อ่า ฉะนั้นผมจะต้อง จะต้องเอา Spirit ให้มันตัวอ้วนๆประมาณนี้อะเนาะ คิดว่านะ Spirit แปะพิษ ไอ้นี่จะเป็น ulti หนึ่งอัน แล้วก็ที่เหลือจะเป็นพิษกับ Shield Strike นะ รอบนี้มีคนเล่นเหมือนเหมือนจะเล่นสปิริตคุณพี่ต้นไม้คนนี้ Prophet คนนี้อีกคนหนึ่งโอเค เล่นพิษอย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวจะไปหาเลือดสปิริตไอ้นี่แปะ wound อ่ะจัดมา ไอ้นี่ ulti แล้วมี healing เจ้านี่จะ healing เลยอ่าฮะ เก็บเงินก่อน ยังเล่นไม่เป็นนะฮะ คุณป้าพิษ ulti snowman สายพิษเอาแล้ว เจอลิช ซึ่งเขายังไม่มีอะไรเลย ฉะนั้นเขาเละแน่นะฮะ Damage หลักๆของผมจะมาจากการแปะพิษ ไอ้นี่ถึงจะขึ้นว่ามันขึ้นตีก็เหอะ แต่ว่าหลักๆแล้วเป็นการแปะพิษนะฮะ เพราะว่าพิษของผมมันจะทะลุพวก ดีฟง defense พวกโล่ของเขา แค่ เอา เอา Natural Healing ไม่มาเลย ผมอยากได้ Spirit อะไม่มา โอเค อันนี้ Healing แล้วแปะ Wood อันนี้ตีแล้วแปะ Wood ไม่เอาสักอันเลยอืม งั้น งั้นเอา ulti มาไว้แล้วกันนะ อยากได้เจ้า Spirit Contract เยอะๆ พอตัวอ้วนๆมันจะได้ ซับ Damage แล้วก็ยืนนานๆให้ผมปล่อย ulti นานขึ้นอะไรพวกนี้นะฮะ เจอคุณพี่ต้นไม้ คนนี้น่าจะเล่นสาย ulti เหมือนกันมั้ง ผมเคยเจอพี่ๆ เอฟ ซี ที่ว่าเป็น meta สายตรงนี้นะฮะ ก็จะเป็นพวก ulti intensive รัวๆพวกนี้ ออกโล่ทีละประมาณ หกถึงเจ็ดร้อย นะฮะ เนี่ยออกครั้งหนึ่งก็ สองร้อย กว่าเนี่ย เอาแล้ว อืมฮึ Spirit Wound แล้วก็เดี๋ยวรอบหน้าน่าจะเอา Base Shield นะฮะ เพราะว่า Shield ตัวเนี้ยมันจะซับ Damage ให้กับเจ้า Spirit ได้ด้วย อืม Spirit จะได้รับ Damage ลดลงเท่ากับ เลเวลของฮีโร่ อืมฮึ อันนี้ก็คือจะปล่อย Damage ออกไปยิ่งถ้าเกิดมี Spirit ในตอนณเวลาตอนนั้น ulti จะอยู่นานขึ้นประมาณหนึ่งวิอะไรอย่างนี้นะ ต่อ Spirit หนึ่งตัวถ้าผมจำไม่ผิด โอเค ผมน่าจะแพ้ เออเฮ้ย ชนะว่ะ โอ้ เกือบแตก <laughs> ปาพิษ คุณครอนะฮะ ครอที่แปลว่ากรงเล็บ อันนี้ถ้าเกิดชนะผมจะได้เงินตาม Attack ของศัตรูนะฮะ อันนี้จะได้เงินตามสาย จะได้ จะได้ของตามสาย ทุกๆสองรอบ เอา เอากริมโจแล้วกัน กริมมอนะฮะ แล้วก็ของที่ผมต้องการคือสายสปิริตจ้า แล้วก็เป็นชิลเบส refresh อืมฮึ เอาไงดีวะเนี่ย เอาตีแล้วได้โล่แล้วกันนะฮะ แล้วก็สปิริตพิษ ไอ้นี่จะเป็น ulti แล้วก็มี healing ก็มันก็ดีแหละ เอามา แล้วก็ Attack Share ครับผม ยิ่ง Attack ของผมเยอะ Spirit ก็ยิ่งเลือดเยอะ ทุกๆหนึ่ง Attack Spirit จะได้เลือด สี่ ผมมีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด Attack ก็คือประมาณ แปดสิบสี่ หน่วย ประมาณนี้นะ เจอวิสาดเขียว คนนี้จะเป็นการ Healing แล้วก็เป็นการแปะพิษ แล้วก็ทุกๆครั้งที่ว่าศัตรูมีพิษเขาก็จะได้ Healing ประมาณนี้นะฮะ ซึ่งดูจากทรงผมน่าจะพ่ายแพ้ย่อยยับเรียบร้อย ตัวนี้เก่งนะทุกคน แต่ว่าเขาเป็นเก่งประมาณต้นเกมถึงเกือบเกือบกลางเกมเท่านั้นแหละนะฮะ ถ้าเกิดเราต้านทานได้ก็ไหวอยู่ Wood Ultimate อืม เอาเป็น Charge Attack แล้วก็เอา Shield Strike นะฮะ แล้วก็เอาเป็นตัวนี้จริงๆ Attack Speed มันสูง ผมควรจะเล่นตีปกติใช่ไหมเนี่ย อ่า Healing Attack โอเค เอาเหรอ ผมไม่สมควรจะเล่นสาย Spirit แบบจ๋าๆเลยวะเนี่ย เอาแล้ว อืม ต้องเล่น Ulti Base Attack พวกนี้เหรอ โอ้โห ตีโคตรไว ไอ้คุณพี่ Snowman นะฮะ แล้วคุณมี Healing หรือเปล่าเนี่ย อ่ะ ดีอย่างน้อยๆ Healing เขายังไม่ค่อยมีนะฮะ ฉะนั้นคุณโดนพิษแตกไปซะ เออ ไม่มี Healing แล้วอย่าซ่าพ่อหนุ่ม อืม ยังไม่มี Healing Refresh แล้วก็เอาเป็น Call Guard ก็น่าสนใจ แต่ว่าเอา Spirit Contract ก่อน ต้องเอาตี ต้องเอาตีไว้ด้วย เอา Freeze Attack ติดมา Refresh อันนี้จะเป็น Spirit Marble จริงๆมันดีนะฮะ Regen Control ก็มันก็ดี ดีทั้งคู่เลย เอาไงดีวะไอ้มิง เอานี่ก่อน แล้วก็เอา Spirit Freeze เอา Spirit ไว้ก่อน นะ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ของเยอะเกินลังเลนะฮะ กำลังลังเลว่าเอาอะไรดีวะเนี่ย เจ้าเนี่ยมัน Attack Speed ตอนต้นมันสูง อ่า แล้วทีเนี้ยมันกลายเป็นว่ามันเหมาะที่จะไปสาย Base Attack ที่เป็นตีรัวๆพวกนี้นะฮะ เนี่ยเพื่อนๆดูเนี่ย Attack Damage ของผมอ่ะ มัน มันไวอ่ะ อันนี้เอาเป็น Recovery Mana นะฮะ แล้วก็ Wound Attack แล้วก็ตีแล้วแปะ Freeze อ่ะ ผมจะได้เจ้า Attack Speed เพิ่มขึ้นมา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ทุกครั้งที่ปิดแปะ Wound จะมีการแปะ Freeze อันนี้ทุกครั้งที่ได้โล่ เอายังไงดีวะเนี่ย อ่ เอาวูนพิษ แล้วก็เดี๋ยวรอบหน้าจะเอาเป็น Vanguard นะฮะ Attack Miss ก็น่าเอา เดี๋ยวแป๊บนึงนะ กำลังนึกภาพว่าเล่นยังไงดีนะฮะ ถ้าเกิดผมไม่ได้ไปสักสายมันจะมีปัญหาช่วงหลังนะ ก็คือเหมือนกับว่าไม่สุดสักสายแบบนี้ สปิริตก็จะไม่ถึกอะไรอย่างนี้นะฮะ โอเค ผมมี healing เล็กน้อยก็น่าจะช่วยได้นิดนึง ไม่ทันว่ะ เขาแปะพิษ เขาเล่นสปิริตพิษ โอเค เขาเล่นสปิริตพิษ เอา Vanguard มา เอา refresh ไปครั้งหนึ่ง แล้วก็เอาเป็น Shield Strike นะฮะ Anti Healing แล้วก็ Healing Attack แล้วก็รอครับผม สปิริตตัวไม่อ้วน ผมจะเล่นสองสายนี้เหรอวะเนี่ย อืมฮึ มี Vanguard มา เดี๋ยวจะช่วยได้ไหม เดี๋ยวมาดูนะฮะ ก็ตีตีตามปกติใช่ป่ะ แล้วก็มีการแปะ freeze แล้วก็มี ulti เล็กน้อย ไอ้นี่ผมน่าจะชนะนะฮะ โอ้ สปิริตผมแตกแล้ว สปิริตบางบาง ซับ damage ได้แค่สี่ร้อยนิดๆ โอเค โอ้ หลักๆมาจาก Shield Strike เลยนะฮะ อันนี้ถ้าเกิดไม่ซื้ออะไรรอบหน้าจะได้ตังมาสองร้อย อันนี้เลเวลที่ห่างกันก็จะได้เลเวลที่ห่างกันคูณสามสิบบาท อันนี้ skill ที่สี่ราคาจะลด อันนี้ถ้าเกิด level up จะได้เลือด อืม แต่อันนี้จะได้เลเวลเลย เอาเจ้านี่ดีกว่า ไปสปิริต แล้วก็ไป ไปสปิริต ไม่รู้ว่าผมเล่นถูกหรือเปล่านะ เดี๋ยวลองดูกันแล้วกันนะฮะ อันนี้ ulti freeze อันนี้ติด wound แล้วก็จะมีการแปะพิษ เอา refresh แล้วก็เอาเป็น คอลการ์ดเอาขึ้นมานะฮะ เอา Shield Strike มาเพิ่มหนึ่ง แล้วก็เอาเป็น Poison Control แล้วก็แปะด้วย Uplifting โอเค ประมาณนี้ ไม่รู้ว่าเล่นถูกสายหรือเปล่านะเนี่ย ดีจ้า มิงมิงฮุ่ง สวัสดีครับคุณโรสซี่นะฮะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนอีกรอบ วันนี้เป็นเป็นเวลาประมาณเที่ยงครึ่งแล้ว อย่าลืมกินข้าวกันด้วยนะฮะ แล้วก็ตอนนี้ภาคกลางฝุ่นเริ่มที่จะหนาขึ้นเรื่อยๆ ถ้ายังไงดูแลสุขภาพกันด้วยนะฮะ วันนี้ที่ระนองนี่แบบลมมารัวๆเลยทุกคน ลมมาแบบเหมือนกับพายุนะ แต่ฝนไม่ตก ลมมาหนักมากแต่ฝนไม่ตกนะ อันนี้ฮิว น่าจะมีการแปะพิษกับได้โล่ เอาได้โล่มา แล้วก็เอาเป็น Attack Share แล้วก็เอาเป็น ไอ้นี่ก็เหมือนจะดี Pre Battle Wound แต่ผมไม่ต้องการนะฮะ เอาตีแล้วฮิวอย่างนี้นะฮะ จัดมา วันนี้เป็นวันอาทิตย์ใช่ป่ะ วันอาทิตย์ประมาณต้นเดือน กุมภา ซึ่งกำลังจะเป็นเดือนวาเลนไทน์ อืม โอ้ย ดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ ฝุ่น ฝุ่นเยอะ ไอจามจนเสียงเปลี่ยนไปแล้ว ผมก็เหมือนกันนี่เปล่งเสียงไม่ค่อยออกเลย ซึ่งผมคิดว่าเพื่อนๆทุกคนน่าจะเจอสถานการณ์เดียวกันนะฮะ ก็คือเหมือนกับว่าฝุ่นมันเยอะเกินจนมา กระทบ สุขภาพเบื้องต้นกันหมดแล้ว เพื่อนผมที่ว่าอยู่ในพวกเป็นผู้ช่วยหมอในคลินิกพวกเนี้ยเขาทำเลสิกตาก็ไม่ได้ ทำเลสิกตาก็ไม่ได้ ทำพวก อะไรอีกว่า เอา uplifting เหมือนกับว่าทำร่างกายไม่พร้อมจะผ่าตัดประมาณเนี้ยเพื่อนๆนึกภาพออกปะ ร่างกายคนไข้มันมันขึ้นว่าไม่พร้อมที่จะผ่าตัดอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่า เหมือนกับว่าเอ่อ ร่างกายแอนติบอดีไม่ว่าจะเป็นพวกพลังงานที่อยู่ในตับอ่อนพวกเราที่ปกติมันจะเอามาใช้ตอนที่ว่า ร่างกายบาดเจ็บพวกเนี้ยตอนเนี้ยมันทำงานเต็มที่หมดแล้วนึกภาพออกป่ะ อ่า คือเอามาใช้ป้องกันฝุ่นป้องกันมลพิษเต็มที่หมดแล้วมันก็เลยไม่เหลือที่จะไป เขาเรียกว่าไป ฟื้นฟูตอนที่มันผ่าตัดพวกนี้นะฮะนั่นก็หมายถึงตอนเนี้ยเต็มที่แล้วนะ จมูกเปียกทั้งวันเลยแย่แย่ไอ้นั่นก็บอกตรงๆเลยนั่นน่าจะเป็นข้อดีมากๆแล้วที่ว่าร่างกายพยายามที่จะ เอ่อสร้าง สร้างเมือก สร้างน้ำหล่อลื่นมาเพื่อที่จะป้องกันการระคายเคืองของพวกฝุ่นอะไรพวกนี้นะฮะ คือตอนเนี้ยสิ่งที่เราจะพอช่วยร่างกายได้ สำหรับคนที่ยังอยู่ในแวดล้อมที่มีมลพิษเยอะๆก็คงจะต้องพยายาม ใช้พวก เครื่องฟอกอากาศพวกห้องที่ว่ากันฝุ่น หรือไม่ก็จิบน้ำตามเยอะๆพวกนี้มันจะได้ลดภาระของร่างกายลงบ้างนะฮะ ไอ้นี่ผมพูดตรงๆเลยนะผมเห็นใจเพื่อนๆทุกคนนะฮะเพราะว่าเพื่อนผมเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็ไปอยู่ในกรุงเทพกันทั้งนั้นเลย อืมซึ่งเป็นห่วงครับผมเป็นห่วงทุกคนเลยนะ จะมาพูดติดตลกว่าไม่เป็นไรหรอกมันแค่นิดๆหน่อยๆนิดหน่อยพ่อง เพื่อนผมบางคนน้ำนมไม่ไหลเลยนะฮะ เพื่อนผมบางคนถึงขั้น ไม่มีนมให้ลูกอ่ะ เพราะว่า ทั้งร่างกายเครียดแล้วก็ตัวเองก็เครียดอยู่แล้ว แล้วก็ร่างกายบาดเจ็บอะไรพวกนี้มันก็จะมีผลกระทบกับ เอ่อ การผลิตน้ำนมให้เด็กอะไรพวกนี้นะ เป็นห่วงทุกคนดูแลสุขภาพกันด้วยนะฮะ แล้วก็ถามว่าจะแก้ยังไง มัน มันเป็นสเกลที่มันใหญ่เกินที่เราจะแก้เองอะ ต่อให้ บ้าน บ้านของพวกเราเนี่ยมีตังซื้อเครื่องปรับอากาศ ทำห้อง ทาง ทำห้องดักฝุ่นอะไรพวกเนี้ย แล้วออกไปข้างนอก ก็เป็นอ่ะ เออ มัน มัน out of control นะฮะ มันเป็นเม็ดสเกลที่ใหญ่เกินไปสำหรับพวกเรา อืม มันก็เลยเหมือนกับว่า มันทำอะไรไม่ได้ไปเลยนะ ซึ่งเป็นอะไรที่รู้สึกแย่มาก เพราะว่ามันคือสุขภาพที่เกี่ยวข้องกับตัวเราโดยตรงทุกคน แล้วดันมาเจออย่างเงี้ย มัน มันน่าหงุดหงิดป่ะล่ะ เออ ไก่แค่ อากาศสะอาด ทำไม พวกเรายังไม่ได้วะ ไอ้เวรเอ้ย รัฐสวัสดิการอะไรก็หายากอยู่แล้วเนี่ย ยังจะต้องมาเขาเรียกว่าจ่ายค่ารักษาพยาบาลกับเรื่องง่อยๆง่ายๆที่ว่าอากาศสะอาดแค่นี้เองนะ บ้าจริง เห็นแล้วหงุดหงิดนะ ทำไมมันโหดจังวะเนี่ย นี่ตีปกติกับ Shield Strike อย่างเดียวเลยนะเนี่ย สงสัยความโกรธแค้นของผมที่จะลงกับสภาพอากาศกับรัฐสวัสดิการมันมาเปลี่ยนเป็นพลัง damage ตรงนี้ทุกคนทุย <laughs> อ่า อันนี้ผมไม่ได้พูดเล่นนะ ผมรู้สึกน้อยใจนะฮะ แทนประชาชนที่ว่า มันเป็นสเกลที่มันใหญ่เกินไปที่ว่าเม็ดเงินของพวกเรามันไม่พออยู่แล้วอ่ะ ไอ้นี่เพื่อนผมบางคนอ่ะซื้อเครื่องฟอกอากาศสองเครื่องเลย แล้วก็เท่าไหร่เพื่อนๆรู้ไหม เครื่องนึงประมาณ เกือบ สองหมื่น นะฮะ อืม บ้าจริง เห็นแล้วรู้สึกหงุดหงิดแทนนะ โอเค สปิริตของผมเหมือนจะตัวอ้วน แต่จริงๆมันไม่ได้อ้วนนะ เจอคุณพี่ต้นไม้ เนี่ยเลือดมันประมาณพันเดียวเอง มันถือว่าน้อยมากๆนะทุกคน สงสัยผมแปลความโกรธแค้นออกมาเป็น damage <laughs> โอ้ย ทำไมกูโหดขนาดนี้ Shield Strike ฮะ เอา Shield Attack อันนี้จะเป็นการแปะพงแปะพิษไม่ต้องนะฮะ อันนี้ Healing Healing ผมก็ต้องการมันตีไวอ่ะ เอา Shield Attack แล้วก็เอา Def Mastery อันนี้ ulti แล้วก็จะมี stun มันมันก็โคตรดีแล้วเนี่ย ยังยังยังอย่าพึ่งก่อนนะฮะ เอา เอา Time Curse โอเค จิบน้ำบ่อยๆ แล้วก็พยายามอย่าไปอยู่ในที่โล่งแจ้ง เพื่อนผมเขาทำห้องดักฝุ่นไว้ ในห้องเปิดเครื่องฟอกอากาศ สอง ตัว ในห้องประมาณค่าฝุ่น เจ็ดสิบ นะฮะ ส่วนถ้าเกิดออกไปทิ้งขยะด้านนอก หนึ่งร้อยแปด ครับผม ไอ้เหี้ยมห่างกันไม่ถึง สามสิบ เมตร เห็นแล้วมันมันขำไม่ออกอ่ะ ทั้งๆที่เพื่อนผมเขาก็เขาปลงไปแล้วนะฮะ เพื่อนผมนี่น่าจะอยู่สมุทรปราการ มันบอกว่า สงสารลูกมันนะฮะ สงสารลูกมันที่จะต้องมาเจอสภาพแวดล้อมอะไรแบบนี้นะฮะ มันก็ไม่เหลือวิธีอื่นแล้วใช่ป่ะ นอกจากจิบน้ำเยอะๆ แล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองเยอะๆ ไม่ออกไปโดนฝุ่นมันเหลือแค่นี้แล้วอะ เหลืออยู่สองนอ ตอนนี้เหลือคุณพี่สาย Healing Wizard โอเค งั้นเดี๋ยวผมจะไปแก้พิษรัวๆนะฮะ เอาสรุปคือผม top สองหรือว่าเนี่ย ไม่คิดว่าจะชนะทุกคนสงสัย damage ของไอ้หมิงมันแรงเกินไป ทันมาเนี่ย ไม่ทันเรียบร้อย โอ้โห healing หนักมาก ผมก็ต้องไปลดพิษเขาอะเนาะ เลือดเหลืออยู่หก รอบหน้าก็น่าจะแตก โอเค ผมก็จะต้องไปหา damage ในการลดพิษไม่น่าจะทันนะ ลดฮิว ลดพิษ เอาลดฮิวกับลดพิษ อาจจะช่วยได้นะฮะ ทันป่ะเนี่ย เอาเลือดมา อูจะหมดแล้วทุกคน มันอาจจะไม่ทันแล้วเนี่ย uplifting เอาถึกขึ้น โอเค ได้แค่นี้นะฮะ ลดฮิว ลดพิษ ไม่น่าจะทัน เขาฮิวแรงเกินนะ เฮ้ย แต่ว่าสายนี้ทำไมมันโหดอย่างนี้ เอาแล้วว่ะทุกคน ก็ไม่คิดว่ามันจะโหดครับ โอ้โห หน้าแตก หน้าหัก เรียบร้อย โหดจังวะ Damage หลักๆของคุณน่าจะเป็น Poison Burst โอเค กับ Healing เจ้า Medical Explosion โอเค แต่ว่าผม ผมชนะมาถึงจุดนี้ได้ยังไงงงเล็กน้อยนะ ทำไมการโจมตีเพียวๆของผมมันโหดขนาดนี้ โอเค ถือว่าเจ้านี่ใช้ได้ก็แล้วกันเนาะ